สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนิชานะคะอยู่ที่บ้านสวนริมทางนะคะอำเภอดอยสะเก็ดนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะนิชาจะพาทุกคนนะคะมาดูบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ในบริเวณตัวบ้านนะคะ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นที่ดินนะคะ มีประมาณ หกสิบแปด ตารางวานั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านมุมนะคะ แล้วก็เดินทางนะคะ ไปไหนมาไหนสะดวกมากเลยค่ะ ทางเจ้าของนะคะ แกทำแบบเป็นบริเวณข้างนอกนะคะ แบบว่าเป็นปูนซีเมนต์เนาะ แล้วเขาก็ทำเป็นที่นั่งนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ได้มานั่งพักกันนะคะ ตรงบริเวณนี้เป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็มีห้องเก็บของอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนิชาพาทุกคนนะคะ ไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ ขนาดใหญ่เลยสะดวกสบาย ค่ะ แล้วก็มีทีวีตรงนี้ เดินมานะคะ ก็จะเป็นโถงของห้องของบ้านนะคะ ทางเจ้าของนะคะ แกได้ทำเป็นห้องนอนรับแขกนะคะสำหรับแขกเนาะ ถ้าทางผู้ชมนะคะ อยากทำเป็นห้องเพลย์รูมห้องทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ทางพื้นที่ข้างหลังนะคะ แกก็ได้ต่อเติมนะคะ เป็นโต๊ะ built-in นะคะสำหรับปาร์ตี้นะคะ สังสรรค์กับครอบครัวใหญ่ๆนะคะ สามารถมาจัดตรงนี้ได้เลย ถัดมานะคะก็จะมีโซฟาแล้วก็มีโถง ใหญ่ๆนะคะสำหรับการที่จะไปห้องครัวนะคะ แล้วก็นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาก็จะมีระบบน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำรับแขกนะคะในในชั้นที่หนึ่ง เราไปดูห้องครัวกันเลยค่ะ นี่ห้องครัวนะคะ ขนาดอันนี้ก็คือ dining table นะคะ โต๊ะ โต๊ะทานข้าวนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นการทำห้องครัวเนาะเขาก็จะมีซิงค์นะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟนะคะ มีโอเว่นขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ห้องครัวอ่าเขาจะมีห้องครัว อ่าข้างอันที่หนึ่งกับห้องครัวอันที่สองด้วยเนาะสำหรับถ้าเป็นอาหารไทยก็อาจจะทำทำแบบ ทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำหนักหน่อยเนาะก็มาทำข้างนอกนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวนิชานะคะจะพาทุกคนไปดูชั้นที่สองกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะนิชานะคะก็ได้อยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะนิชาชอบที่ว่าเจ้าของเขาตกแต่งด้วยภาพวาดเนาะสวยมากเลยนะคะชั้นสองบริเวณตรงนี้นะคะเขาจะมีสามห้องนอนนะคะแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะเดี๋ยวนิชาพาไปดูสองห้องนอนเล็กกันก่อนเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กอีกอันหนึ่งนะคะคือทุกคนสามารถที่จะมีเตียงนะคะแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้านะคะก็จะเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าทุกคนจะเอามาเป็นอย่างอื่นก็ได้เลยนะคะไซส์ขนาดไซส์โอเคมากเลยไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะคะแล้วก็อีกห้องหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลยนะคะก็มีทั้งเตียงนะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ สวยมากตรงนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูห้องน้ำกันเลยนะคะ ห้องน้ำของชั้นสองนะคะก็จะมี บาร์ทับด้วยนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะแบบว่า ก็มีเอ่อแล้วก็มีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะแบบทั่วไปเลย ที่สำคัญนะคะเขามีสองประตูเนาะแล้วก็ไปเชื่อมกับห้อง Master Bedroom นะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปดู Master Bedroom กันเลยค่ะ ด้วยความที่เป็น Master เนาะก็คือกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีตู้โต๊ะเครื่องแป้งตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ใช่แล้วก็เขาทางเจ้าของแกทำเป็นแบบว่าผ้าม่านตรงนี้เนาะน่ารักมากเหมือนแบบอย่างกับอยู่รีสอร์ทเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะนิชาจะพาทุกคนนะคะมาดู ระเบียงข้างนอกนะคะซึ่งสวยมาก ดีมากสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะ ห้องนอนขนาดใหญ่เนาะก็มันจะอยู่ทางทางบ้านนะคะก็จะเฟดทางตะวันทิศตะวันตะวันขึ้นเนาะก็คือจะร้อนช่วงเช้าแต่ว่ามันเป็นแสงที่ดีนะเป็นรับวิตามินซีที่ดีมากเลย <laughs> ใช่ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะนิชาชอบมากเลยนะคะเจ้าของแกทำออกมาได้ดีมากแล้วก็สีสันนะคะน่ารักสุดๆเลยนะคะก็ขอย้ำกันอีกทีนะคะบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านสวนริมธารนะคะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเดินทางสะดวกสบายมากนะคะใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะคะใกล้ๆกับตลาดด้วยนะคะแล้วก็เดินทางไปจากไปที่นี่นะคะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะสิบห้ากิโลเมตรนะคะก็บ้านหลังนี้นะคะมีสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำนะคะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยข้างในบ้านนะคะสองร้อยสี่สิบตารางเมตรนะคะแล้วก็พื้นที่ข้างนอกนะคะหกสิบแปดตารางวานั่นเองค่ะหากใครนะคะสนใจนะคะอยากจะเข้ามาชมบ้านโดยแบบชมบ้านเลยนะคะก็สามารถติดต่อทาง Perfect Home แล้วก็ติดต่อทางนิชาได้ทางเบอร์นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปมามาดูบ้านกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้กับทาง Perfect Home ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะยังไงอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะ